สวัสดีค่ะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ถักในส่วนของตัวหมวกด้านบนเสร็จแล้วนะคะ มาถึงดอกไม้ค่ะ ในคลิปนี้เราจะพามาถักในส่วนของปีกหมวกกันนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการทำไหมเส้นสีเขียวนะคะ ให้เป็นห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็แทงเข็มลง ตรงจุดนี้นะคะ หรือว่าใครชอบจุดไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ได้หมดค่ะ เกี่ยวไหมมา ก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราถัก X ค่ะ ถัก X ลงในห่วงนี้นะคะ ลงไป สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ จากนั้นให้มาถักตรงนี้นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ ถัดไป สอง เอ็กซ์ ในที่เดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ สอง ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ก็ให้เราถักแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลยค่ะ เราก็จะจบแถวนี้นะคะ ด้วยการแทงเข็มลงบนหลักนี้นะคะ หลักแรกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราถักโซ่สามค่ะ ตามด้วยถัก F ค่ะ ไปทั้งหมดหกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นให้เราถัก F สองครั้งในห่วงเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ให้เราถักไป หก เอฟ เหมือนเดิมค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ จากนั้นก็ให้เราถัก F สองครั้งในห่วงเดียวกันนะคะ F ที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ถักสลับกันไปจนจบแถวเลยค่ะ เราก็จะจบแถวนี้นะคะ ด้วยการถัก F สุดท้ายตรง ห่วงที่ติดกับโซ่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ถักเชื่อมติดกันค่ะ จะนับแถวนี้ว่าเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ สำหรับปีกหมวก ต่อไปแถวที่สองค่ะ ให้เราถัก F ไปทั้งหมด เจ็ดหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ จากนั้นก็ให้เราถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ก็จะตรงกันกับด้านล่างเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองค่ะ ก็ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ถัก F ให้ได้เจ็ดหลัก แล้วก็ถัก F สองครั้งในห่วงเดียวกันค่ะ ไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่สองด้วยการถัก F หลักสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ตรงห่วงที่อยู่ติดกับโซ่ค่ะ จากนั้นก็ถักเชื่อมติดกันค่ะ ถักโซ่สาม แถวที่สามนะคะ ให้เราถัก F ไปทั้งหมดแปดหลักนะคะ ตามด้วยถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดค่ะ พอครบแปดแล้วนะคะ ก็ให้ถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ถัก F ไปแปดหลักค่ะ ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ จบแถวที่สามนะคะ ก็เหมือนกันทุกๆแถวค่ะ จะจบแบบเดียวกันนะคะ ของปีกหมวกค่ะ แถวที่สี่ค่ะ ถักโซ่สาม จากนั้นให้เราถัก F ไปทั้งหมดเก้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ จากนั้นก็ให้เราถัก F สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะถักสลับกันไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่สี่ค่ะ ต่อไปแถวที่ห้าค่ะ ให้เราถักโซ่สามค่ะ จากนั้นให้เราถัก F ไปทั้งหมดสิบหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบค่ะ จากนั้นก็ให้ถัก F สองครั้งในห่วงเดียวกันค่ะ F ที่สองค่ะ ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนรอบเลยค่ะ จบแถวที่ห้าของปีกหมวกนะคะ ก็จะได้อ่า ปีกกว้างประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบแค่นี้ก็พอแค่นี้นะคะ แต่ในวิดีโอนี้ชอบแบบปีกกว้างกว่านี้นะคะ ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งแถวค่ะ ถ้าชอบกว้างกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มได้อีกอ่าหลายๆแถวเลยค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่หกเราก็จะถักไปทั้งหมด สิบเอ็ด F นะคะ แล้วก็ถัก V ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นก็ถัก F สองครั้งในห่วงเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราถักสลับกันไปจนจบแถวเลยค่ะ จบแถวที่หกก็ให้เราถักล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีหมวกไว้ใส่กันแดดกันหนาวแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ